ไม่ไรความประมาทนิดเดียวแต่นั่นแหละ เพราะฉะนั้นความประมาทแต่ พระพุทธเจ้าท่านบอกว่าเปรียบประดุจเหมือนคนตายแล้วแหละถ้าประมาทเนี่ย ความไม่ประมาทเนี่ยคือความไม่ตาย ประมาทแต่มันตาย เพราะฉะนั้น ธรรมทั้งหลายก็มีความไม่ประมาทเป็นแม่เป็นตัวคุมหมด ถ้ามีความประมาทสักอย่างเดียวเท่านั้นแหละทุกสิ่งทุกอย่างล้มเหลวหมดไม่สำเร็จเลยสักอย่างหนึ่ง แต่ถ้าไม่ประมาทไม่นอนใจแล้ว ตื่นตัวด้วยความระมัดระวัง อยู่ตลอดอยู่สม่ำเสมอแล้ว ไอ้ความผิดพลาดพลั้งเผลอมันก็ไม่ค่อยเกิดขึ้นหรือไม่เกิดขึ้นใช่ไหม การปฏิบัติงานของเราการทำอะไรของการจนตลอดจนการดำเนินชีวิตของเรา มันก็มีความปลอดภัยมีความราบรื่น แม้การปฏิบัติธรรมอีกก็เช่นกันเนี่ย การปฏิบัติธรรมแม้เนี่ยเล็กๆน้อยๆอะไรต่ออะไรถ้าเราประมาทไอ้ความเล็กๆน้อยๆเนี่ยมันก็ทำให้เสียหายไปถึง ใหญ่ๆโตๆได้ เพราะฉะนั้นทุกสิ่งทุกอย่างตั้งชีวิตอยู่ในความไม่ประมาท เราจะเกี่ยวข้องอะไรต่ออะไรก็ตามเถอะ ให้มีความระมัดระวังอยู่ตลอด โดยเฉพาะความคิดอ่านของตนเอง ความคิด อันนี้แหละมันจะตัวทำลาย เราได้อย่างดียิ่งเนี่ยถ้าเราประมาทไม่ ประมาทนอนใจไม่ระมัดระวังความคิดของตัวเอง ความคิดเนี่ยจะดึงจูงเราไปในทางเหลวไหลไปในทางเสื่อมเสียได้ ความคิดนี่แหละมันจะเป็นตัวนำทุกข์มาสู่เราเอง เพราะฉะนั้น ถ้าเราระมัดระวังเราตรวจตาไต่ตองพิจารณาดูไอ้ความคิดนั้นให้มันแยบคายซะก่อน ก่อนที่จะเชื่อมันหรือไม่เชื่อมันอะไรต่ออะไรต่างๆเพราะความคิดถ้าความคิดที่ถูกมันก็เป็นมรรคเนี่ยเป็นตัวแก้ไขเป็นตัวชำระ แต่ความคิดที่ผิดมันก็เป็นตัวสมุทัยเนี่ยเป็นเหตุให้เกิดทุกข์ เรามาพิจารณาดูว่าทุกข์มันมาจากไหนแล้วถ้าไม่ใช่มาจากความคิด มาจากความคิดที่ผิด มันก็เป็นตัวสมุทัยเหตุให้เกิดทุกข์ขึ้นมา ครอบงำจิตใจ จนครอบงำจิตใจจนล้นจากจิตจากใจออกมาทางกายทางวาจา สร้างเป็นเรื่องเป็นราวเป็นเวรเป็นกรรมขึ้นมา ก็เกิดการปีนเกลียวเกิดการเบียดเบียนอะไรล้วนแต่ออกมาจากความคิดนี่แหละก่อน เราก็ต้องให้เท่าทันความคิดพอจิตมันแยบออกไป ในความคิดนึกปรุงแต่งอะไรก็ตามเนี่ย พอจิตมันแยบออกไปแล้ว เราก็ต้องให้เท่าทันมัน ไม่ใช่ไปตามความคิดไปเรื่อยมันจะคิดอะไรก็ตามมันไปตามมันไป มันจะมีที่สิ้นสุดที่ไหนล่ะ มันคิดอันนี้จบมันก็ไปคิดอันนู้นคิดอันนู้นจบก็คิดอันนู้นเรื่อยเรื่อยตามมันจนตายมันก็ไม่จบ มันก็ไม่ ไม่หยุดไม่นิ่ง เพราะฉะนั้นให้รู้เท่าทันมัน มันจะคิดดีคิดชั่วคิดถูกคิดผิด ให้มีสติกำกับดูแลระมัดระวังรักษาใจไว้ มันขยับ ไปในแง่มุมคิดนึกอย่างไรสังขารตัวไหนก็ตามเนี่ย ถ้าเราทันมันปุ๊บ มันก็หยุดหยุดแล้วก็มาพิจารณาได้ว่า เส้นทางนั้นมันเป็นเส้นทาง ขาวสะอาดหรือเส้นทางดำมืด ว่ามันถูกหรือมันผิด เราก็ใช้ปัญญาสอดส่องเข้าไป สิ่งใดที่มันเป็นโทษเป็นภัยต่อตนเองและต่อบุคคลอื่นทั้งปัจจุบันและอนาคตอันนั้นแหละขึ้นชื่อว่าผิดแหละ ถ้าอะไรมันเป็นคุณเป็นประโยชน์ไม่เป็นโทษเป็นภัยทั้งตนเองและผู้อื่นทั้งปัจจุบันและอนาคตอันนั้นแหละเป็นถูก เราก็ต้องรู้จักไตร่ตรองพิจารณาให้แยบคาย การใช้ชีวิตอย่าให้ประมาท เพราะความนึกคิดของตนเองเนี่ยนะ ระมัดระวังเหนือยิ่งกว่าสิ่งอื่นใดเนี่ย ไอ้ความคิดตัวเนี้ยมัน เป็นตัวยักษ์ตัวมารอย่างแท้จริงมันฝังรากลึกอยู่ภายในจิตในใจของเรานั่นแหละ มันตัวกัดกร่อนตัวทำลายจิตใจของเรา ได้อย่างไม่ทันรู้เนื้อรู้ตัวเนี่ย เพราะฉะนั้นตัวสติตัวระมัดระวังด้วยความไม่ประมาทไม่นอนใจ อาการความเคลื่อนไหว ของใจ อาการความเคลื่อนไหวของกายของวาจา เราอย่าประมาทอย่านอนใจ โดยเฉพาะตัวสติจะเป็นตัวกำกับจะเป็นตัวระมัดระวัง ได้อย่างดียิ่งเลยล่ะ แต่ว่าตัวสตินี่แหละมันเหมือนเป็นยาม ท่านจึงบอกมีสติตามรักษามีปัญญาคอยแนะสอน แต่บ้านเรือนเรามียามคอยเฝ้าคอยระมัดระวังดูแลมันก็ปลอดภัยใช่ไหมล่ะ จิตของเราเหมือนกันอาการความเคลื่อนไหวของเราเหมือนกันถ้าเรามียามคือมีสติ ตามรักษาอยู่ตลอด คอยกำกับคอยดูแล มันจะแยบมันจะมีภัยอะไรเข้ามามันก็เท่าทันจะเท่าทันกัน เราก็ใช้ปัญญาเนี่ยไปชำระไปสะสางไปปัดเป่า มันออกไปได้ เนี่ยอันนี้ตอนนี้ตัวสติ มันจะมีความแน่นหนามั่นคงมีกำลัง ในการดูแลรักษาในการป้องกัน ให้แก่จิตใจดวงนี้ ได้อย่างเข้มแข็งนั้นก็ต้องเกิดขึ้นมาจากการอบรม จากการอบรมจากการ ฝึก มันเข้าไป โดยเฉพาะจิตตภาวนานี่แหละเป็นตัวฝึกอบรม จิตตัวสติอย่างประเสริฐที่สุดเลยแหละ เพราะถ้าหากเราปล่อยเรื่อยๆเฉยๆแฉะๆช้าๆไป มันก็เม่อๆลอยๆมันจะมีสติอะไรมันไม่มีสติ ทีนี้ถ้าเรามาฝึกหัดจากการภาวนา เราจะยกเอาพุทโธขึ้นมาก็ตามยกเอาอานาปานสติก็ตามที่เรามีความระมัดระวังจ้องจดจ่ออยู่นั่นน่ะนั่นแหละเป็นตัวการฝึกสติ พอเรายิ่งทำให้มากยิ่งทำให้บ่อยทำให้ยิ่งตัวสติมันก็ ค่อยๆเกิดเป็นความคุ้นเคย เกิดเป็นคุ้นเคยมากขึ้นกับแนบสนิทเข้ามาแนบสนิทเข้ามากับจิต ตัวสติหรือตัวระมัดระวัง จากแต่ก่อนนี้เราระวังบ้างไม่ระวังบ้างมันก็ ขัดขัดวิ่นวิ่นไป แต่พอเรามาระมัดระวังมันบ่อยเข้าบ่อยเข้ามันก็เกิดค่อยๆเกิดเป็นความคุ้นเคยขึ้นมา ในความระมัดระวังรักษาจิต ผลที่สุดมันก็เกิดเป็นความคุ้นเคยแนบสนิทเป็นอันเดียวอันหนึ่งอันเดียวกันคือเป็นปกติของจิตที่มีความระมัดระวัง พอจิตมีปกติที่ระมัดระวังแล้ว เราจะทำอะไรเราจะเคลื่อนไหวยังไงก็ตามนับตั้งแต่ตื่นนอนขึ้นมา มันก็เป็นปกติของมันเนี่ยมีความระมัดระวัง ไม่ว่าจะเคลื่อนไหวไปแง่มุมไหนมันก็มีความระมัดระวังกำกับ จะคิดปรุงจะ แส่สายออกไปในแง่มุมไหนมันก็มีความระมัดระวังเป็นตัวกำกับ นั่นแหละตัวสติที่แนบสนิท ขึ้นมาภายในจิตในใจเป็นปกติของจิตแนบเป็นอันหนึ่งอันเดียวกัน ตัวสติจากระลึกได้มันก็เป็นตัวรู้ตัวรู้ตัวอยู่ตลอด เรียกว่าสัมปชัญญะนะ มันก็พัฒนากันขึ้นมาพัฒนากันขึ้นมา พอเป็นตัวสัมปชัญญะคือรู้ตัวแล้ว ตื่นนอนขึ้นมามันรู้ตัวกำกับไว้พร้อม จนกระทั่งถึงหลับ มันก็วางตัวสัมปชัญญะก็หลับลงไป พอตื่นมามันก็กำกับอยู่ตลอดแนบสนิทเป็นอันหนึ่งอันเดียวกันเลย นี่แหละนักปฏิบัติเราต้องพยายามที่ปฏิบัติให้มันกลมกลืนเป็นอันหนึ่งอันเดียวกันเนี่ยรวมเป็นอันหนึ่งอันเดียวกันให้ได้การที่จะรวมเป็นอันหนึ่งอันเดียวกันให้ได้ก็เพราะการฝึกให้บ่อยฝึกให้มากทำให้มากทำให้ยิ่ง การทำให้ยิ่งทำให้มากนี่แหละมันจะค่อยๆเกิดเป็นความคุ้นเคยเกิดเป็นความแนบสนิท เหมือนกับภายนอกนักกีฬาที่เขาออกกำลังกายเขาออกกำลังเขาฝึกอบรมร่างกายของเขาแหละ เขาก็ฝึกเป็นประจำฝึกเป็นประจำมันก็อยู่ตัวเขาก็มีกำลังวังชาอยู่ตัว อยู่ตัวเขาจะทำอะไรแล้วมาทำอะไรมันก็ได้เป็นที่อัศจรรย์เหนือกว่าคนทั่วไปที่จะทำได้ แต่ถ้าหากแม้เขาฝึกแต่เขาก็ฝึกฝึกทิ้งทิ้งฝึกฝึกวางวาง ผลที่สุดร่างกายมันก็ไม่เป็นไปดังที่ปรารถนาที่ต้องการได้ แทนที่จะแข็งแรงสมบูรณ์เป็นเหมือนนักกีฬาทั่วไป มันกลับเป็นตรงกันข้ามไปเสียอีกอ่อนแออ่อนปวกเปียกไป นักปฏิบัติก็เช่นกันน่ะ นักปฏิบัติปฏิบัติไปทิ้งไปปฏิบัติไปทิ้งไปเอาบ้างไม่เอาบ้าง แทนที่จิตมันจะเจริญไปบนเส้นทางแห่งธรรม ผลที่สุดเลยล้มเหลวเป็นความขี้เกียจขี้ค้านไปเลย เป็นความมักง่ายเป็นความหล่อแหละเป็นความโลเล เป็นความจับจด สิ่งทั้งหลายเหล่านี้ล้วนแต่เป็นการทำลายความสำเร็จไม่ให้เกิดขึ้นเท่านั้นแหละ คนเราแต่ทำอะไรมีแต่ความโลเลมีแต่ความจด จับจด นี่มีมันก็มีแต่ความล้มเหลวเท่านั้นมันจะไปสำเร็จได้ยังไง เพราะฉะนั้นการฝึกอะไรก็ตามให้ฝึกเอาจริงเอาจังลงไปมุ่งสู่ความสำเร็จ นั่นแหละจุดมุ่งหมายของเรา การภาวนาของเราก็เหมือนกัน การอบรมจิตอบรมใจของเรานับตั้งแต่เราตั้งจิตเจตนาออกมาแล้ว ว่าเราจะออกมาศึกษาข้ออรรถข้อธรรมจะมาอบรมมาปฏิบัติธรรม จุดมุ่งหมายของเราก็คือเข้าไปสู่มรรคผลนิพพานเนี่ยเข้าไปสู่ความพ้นทุกข์ เราก็จะมุ่งสู่จุดมุ่งหมายของเรา ตราบใดก็ตามถ้ายังไม่ถึงจุดมุ่งหมายแล้ว เราจะไม่ปลีกแวะออกนอกทางเราจะไม่ไปหลาะแหละโลเลเหลวไหลกับอะไรทั้งนั้นแหละ ไม่ว่าจะมีอะไรอยู่ข้างทางจะมายั่วยุ มาคอยยุแย่เรามากมากมายไก่กองขนาดไหนก็ตามเราจะไม่ใส่ใจไม่ให้ความสำคัญทั้งนั้นแหละ มันจะมาทางตาหูจมูกลิ้นกายของเราเนี่ยและด้วยรูปเสียงกลิ่นรสสัมผัส นั่นแหละด้วยจิตที่จะเป็นผู้รับทราบ สิ่งทั้งหลายเหล่านั้นถ้าเราไม่ระมัดระวังเราก็อาจจะไปเพลินกับมัน เพลินกับรูปเพลินกับเสียงเพลินกับกลิ่น เพลิดเพลินมันไปเรื่อยเรื่อยเรื่อยออกไปผลที่สุดก็เลยออกไปนอกเส้นทางแห่งธรรมะ นอกลู่นอกทางไป ไอ้การเดินทางของเรามันก็ล้มเหลวไป มันก็หาความก้าวหน้าความสำเร็จไม่ได้ เพราะฉะนั้นการปฏิบัติธรรมเราไม่ใช่ว่าเพียงแค่มานั่งหลับหูหลับตาพุทโธพุทโธ หรือเข้าสู่ทางจงกรมพุทโธพุทโธแล้วเท่านั้นเป็นพอมันไม่พอ นักปฏิบัติต้องเป็นนักแก้ไข ต้องเป็นนักสังเกต ต้องเป็นนักดูแล ต้องสังเกตสังกาต้องรู้จักคิดอ่านแยกแยะคลี่คลายพิจารณาให้แยบคาย ต้องเป็นนักแก้ไขสิ่งใดควรต่อการแก้ไขเราก็ต้องรีบแก้ไข แก้ถ้า แก้ไขมันดีขึ้นสิ่งใดที่ควรจะรักษาไว้เราก็ต้องรักษาไว้ สิ่งทั้งหลายเหล่านี้จะเกิดขึ้นมาได้ก็เพราะพวกเราพากันตรวจตา ด้วยความไม่ประมาท ด้วยความไม่นอนใจด้วยความมีสติ ให้แยบคายต่อการ ประพฤติปฏิบัติตลอดไป รวมความแล้วชีวิตของพวกเราเราใช้ชีวิตอย่างไม่ประมาท ไม่ว่าจะอยู่ในสภาพฐานะใดสถานการณ์ใดก็ตาม เราจะมีความไม่ประมาท เป็นเกราะคุ้มครองปกปักรักษา พวกเราตลอดไปเพราะฉะนั้นให้พากันตั้งมั่นอยู่ในความไม่ประมาท ไม่ว่าจากการดำเนินชีวิตภายนอกหรือจากการปฏิบัติธรรมภายใน เมื่อเราตั้งมั่นอยู่ในความไม่ประมาทแล้วเชื่อเถอะว่าพวกเราทุกท่านทุกคนก็จะมีแต่ความเจริญในธรรมของพระพุทธเจ้าอย่างแน่นอนก็ขอให้ทุกท่านทุกคนตั้งอยู่ในความไม่ประมาทในการดำเนินชีวิตหรือในการปฏิบัติธรรมด้วยกันทุกท่านทุกคน พานตั้งใจรับพรตั้งใจรับพรอย่านุโมทนาให้พร ยะถาวาริวหาปุราปาริปุเรนติสาคลัง เอวะเมวะอิโตทินังเปตานังอุปกปติ อิชิตังปฏิตังตุมหังขิปเมวะสมิชตุสัพเพปุเรนตุสังกปาน จันโทปนรโสยะธามณิโชติระโส ยะถา เตโย วิวันชันตุสัมภโร วินัยสตุมันเตภวัตวันตรายโย สุขี ทายโยโก ภาวะอภิวันทนาเสียสนิจังโวยทายปัจจายโน จ ตาร มายวันทันติอายุวันโน สุขัง ภาลัง รัตนตยานุภาเวนะ รัตนตยเตยสา โดยคารขพยาเวลา สุขสตุจุปัทวา อาเนกาอันตรายาปิวินาสันตุอาเสสโต ชายาเสติธนังราพังโสติภาคยังสุขังพลัง เสริอายุจวันโนจาโภคังวุธิจยาสวัง สัตวาสาจะอายุจาชีวสิทธิภวันตุเต ภาวะตุสัพพมังการังรักขันตุสัพพเทวตัง นุภาเวตาสทาโสติภวันตุเต ภาวะตุสัพพมังการังรักขันตุสัพพเทวตัง สัมปธรรมานุภาเวตาสทาโสติภวันตุเต ภาวะตุสัพพมังการังรักขันตุสัพพเทวตัง สัมปสังฆานุภาเวนะสทาโสติภวันตุเต จัดอาหารทานกันได้จัดอาหารทานกันซะก่อนดูแลแบ่งปันกันไปให้ทั่วถึงเด้อ